เดือนกันยามาบรรจบครบดิถี 40 ปีราชการงานสร้างสรรค์ อุดมการณ์สั่งสมอยู่ทุกคืนวัน นิจนิรันดร์ความเป็นครูคู่ดวงใจ ถึงวันนี้ต้องมาอำลาศิษย์ อำลามิตรร่วมทางในบ้านใหญ่ โนนสวรรค์สถานศึกษาชื่อก้องไกล สั่งสมไว้เพราะมีครูผู้ชี้ทาง ครูนงลักษณ์ใจดีที่เราคุ้น ส่งหลายรุ่นสู่หนทางสว่าง ศิษย์ได้ดีเพราะมีครูอยู่เคียงข้าง จำต้องห่างวางปากกาในครานี้ ให้สุขสันต์วันเกษียณที่เวียนครบ ให้ประสบพบผลจากความดี ให้พบเจอแต่น้ำใจและไมตรี ให้ชีวีครูมีสุขทุกคืนวัน ประวัติคุณครูนงลักษณ์ สาสังข์ นางนงลักษณ์ สาสังข์ เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 ณ บ้านเลขที่ 46 หมู่ 7 ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของคุณพ่อคำ ชัยนิต และคุณแม่เสวย ชัยนิต สมรสกับนายเฉลิมศักดิ์ สาสังข์ มีบุตรธิดาด้วยกัน 3 คน ได้แก่ นายวุฒิศักดิ์ สาสังข์ นายธนินพงษ์ สาสังข์ และนางสาวรุ่งทิพย์ สาสังข์ ประวัติการศึกษา จบประกาศนียบัตรประถมศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ จบประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบ้านเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ จบประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนต้น มศ3โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ จบประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย มศ5โรงเรียนสตรีสิริเกศ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ จบปกศสูง เอกสุขศึกษา จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ จบปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เอกการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูคศ2ระดับ 2 เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 ณ โรงเรียนไฮตาก ตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2529 ได้ย้ายมาโรงเรียนบ้านตะมะ ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ในตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 ปีพุทธศักราช 2545 ได้ย้ายมาโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ รวมอายุราชการ 40 ปี
คือคนเรามีหลายหน้าที่มีหลายบทบาทในตัวเอง เพราะฉะนั้นคติที่ใช้ก็คือทำสิ่งที่เรารับผิดชอบ ในทุกๆเรื่องเราไม่ปล่อยเรื่องใดเรื่องหนึ่งทิ้งแต่เราจะทำให้ดีที่สุดที่เราทำได้ในแต่ละวัน สำหรับการวางแผนชีวิตเกษียณของครู ก็คือนอกจาก พักผ่อน หลังจากที่เราทำงานมา 40 ปีของการเป็นครู เราก็จะทำหน้าที่ของลูก ก็คือทางครอบครัวมีพ่อมีแม่ยังมีชีวิตอยู่แต่พ่อแม่ไม่สบายเราก็จะขอทำหน้าที่ตรงนั้นคือตอบแทนพระคุณดูแลท่าน ให้ดีที่สุด ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป
อยากกินไหมลูก
เพราะหัวใจ
อยากกินนะคะ เดี๋ยวคุณครูตุ้มพาไปแจกเด็กๆเลย
เราผูกกัน
นะคะ หรือจะพรุ่งนี้เลยเอาไหม
วันที่เราไม่เคยย่อท้อ
เดี๋ยวจะไปหาคุณครูไอนะคะ แล้วก็คุณครูตุ้ม เดี๋ยวให้เด็กเข้าแถวไปรับขนมเลยนะตรงที่แม่
วันที่เราต่างมีความฝัน
นะคะ
และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอ